เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน ฝันเห็นงูเหลือมทำนายว่าช่วงนี้เรียกว่าเดินทางบ่อยเลยก็ว่าได้เพราะมีเหตุให้ต้องเดินทางไปหลายที่เพื่อติดต่องานและเรื่องของตัวเองจนแทบไม่ได้หยุดพัก เรื่องสุขภาพร่างกายให้ระวังญาติผู้ใหญ่ในบ้านของคุณให้ดี ระวังการถูกนินทาว่ากล่าวจากคนรอบข้าง ถ้าคุณคิดหวังสิ่งใดจะสมหวังเหมือนกับที่คิดไว้ โดยรวมชีวิตช่วงนี้ถือว่าราบเรียบดี หากมีอุปสรรคเกิดขึ้นก็จะไม่กระทบกับชีวิตของคุณมากนัก ความรักคนโสดต้องอดใจรอหน่อย จะมีคนที่อายุมากกว่าเข้ามาขายขนมจีบให้คุณ งานนี้จะถูกตาต้องใจกับคนใกล้ตัว บอกเลยว่าโอกาสสำเร็จน้อยมาก ต้องอาศัยเพื่อน เป็นแม่สื่อแม่ชักเท่านั้นจึงจะสมหวัง คนมีคู่หากคิดจะนอกใจโดนจับได้แน่นอน ความมีเสน่ห์จะเป็นเหตุ ระวังถ่านไฟเก่าจะกลับมาคุอีกครั้ง แฟนเก่าคุณอาจจะกลับมาขอคืนดี เนื่องจากช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมเป็นพิเศษ มีแต่คนเข้ามารุมล้อม พร้อมที่จะแย่งชิงคุณไปเป็นของตัวเอง ควรคิดดูดีๆว่าคุณจะเลือกใครเป็นตัวจริง กับคู่ของคุณเองควบคุมอารมณ์บ้าง จะเป็นการดี ความรักจะราบรื่น มีอุปสรรคอยู่ที่ตัวคุณ ดวงการเงินการงาน การงานของคุณต้องอาศัยการทำงานเป็นทีม จำเป็นต้องใช้สติไต่ตองในการแก้ปัญหา และใช้มิตรภาพเป็นพิเศษ งานถึงจะสามารถผ่านไปได้ด้วยดี มีแนวโน้มว่าคุณจะได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายและไม่จำเจ มีความรับผิดชอบสูง แต่ค่าตอบแทนก็สูงตามไปเช่นกัน สำหรับการเงินช่วงนี้ การเงินของคุณขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ได้ หากคิดจะทำธุรกิจ มีโอกาสที่จะขาดทุนสูง เงินทองหมดไปกับสิ่งที่จับต้องไม่ได้ เพราะความหรูหราฟู่ฟ้าของคุณเองควรเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้ลงทุนซึ่งในอนาคตจะงอกเงยเป็นดอกผลที่ดีเลยทีเดียว เลขมงคลให้โชค หนึ่งหก และ ห้าหกหนึ่ง ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ